สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานสุดหล่อบดินออกยืดเส้นยืดสายครับ เสี่ยลีฟเกมนะครับเส้นใน <laughs> เสี่ยลีฟเกมแล้ว เป็นไรรั่วรั่ว
เอาเมียมาแล้วเป็นยี่สิบรอบเลย
โอ้เสี่ยลีฟเกมแล้วครับเนี่ย
แย่เลยโอ้โห
เป็ดเป็ดแรด นักของนักของ
นักของของเต็มมาเลยนะ
เอาเมียมานักของเลยจังวะ รั่วแล้ว ครับออกยืดเส้นยืดสายกันเดินครับ
รั่วหรือแตกน่ะ
จอดนานแล้วครับ
รั่วหรือแตกน่ะ
อ๋อ ไม่รู้เลยอ่ะ <laughs> ที่เห็นน่ะมันแบน
รวยเลย
เสี่ยลีฟเกมแล้ว เอาเมียมานะของ
นักของรั่วเลยดิ
<laughs>
โอ้
ออกยืดเส้นยืดสายกันครับ